คือคนเราทำอะไรได้หลายอย่างครับ ไปตั้งใจเล่นกีตาร์ก็เป็นนักกีตาร์ตั้งใจไปเตะฟุตบอลตั้งใจเป็นคุณหมอ อยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรแต่ อธิบายมาทั้งหมดนะครับจากวิดีโอที่11 12และ13เนี่ยหลายท่านอาจจะว่าผมได้แต่จริงแล้วมันคือ ข้อมูลขั้นพื้นฐานมาเพื่อให้เราจัดการกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ คือเราให้รู้ชัดเจนว่าตรงหน้านี้เราจะทำอะไรจากนั้นก็ไปทำเลยไปเข้าจุด การไปเข้าจุดเนี่ยก็คือไปทำนั่นแหละแต่การที่เราฉลาดว่าเราจะไปถึงจุดที่ทำลายสิ่งที่มันติดขัดมันเหมือนเป็นสนิมอ่ะ ให้มันไปถึงจุดที่มันติดเครื่องได้ดียังไง จากนั้นครับ จากจุดที่เราติดเครื่องได้ดีแล้วเราใฝ่รู้เราตั้งใจดีเราเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จนสิ่งที่เราทำเนี่ยมันงอกงามยิ่งขึ้นยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆครับทุกวันนี้ถ้าผมจะงงตื่นมางงก็ทำได้แต่ถ้าผมถามตัวเองว่าสิ่งที่ชัดเจน ที่ทำตรงหน้าในตอนนี้คืออะไร แล้วผมจะ พาตัวเองจากการที่ง่วงๆเนี่ยไปถึงจุดที่จะลุกได้ดีอาบน้ำได้ดีได้ยังไง ทำตนเองจากการที่แบบงงๆเวลาจะทำงานเนี่ยบางคนธรรมชาติครับคนเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องทำงานด้วยอยู่เฉยๆนั่งสบายๆดีไหมหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาดูดีไหมนะครับแต่การที่เรา รู้งานแล้วเราไปทำทันทีไปเข้าจุดแล้วไปเริ่มทำทันทีแรกๆมันไม่เท่าไหร่ครับ แต่การที่เราทำงานนั้นไปสักระยะหนึ่งมันก็จะทำงานนั้นน่ะได้ลุล่วงแล้วการที่เราไปจับงานบ่อยๆ ไปทำงานได้ลุล่วงบ่อยๆโอ้โหนั่นแหละครับ ทุกท่านก็จะรู้เลยว่ามันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นจริงๆก็คือเราไม่งงอีกต่อไปแล้วเราเริ่มเข้าจุดทันทีตามหมายเลข1 2 3นี่แหละคือความเคยผมอธิบายไปก่อนแล้วนะครับก็คือการฉลาดเคยแต่สิ่งที่ผมคาดหวังนะครับผมอยากเจอใครสักคนครับซึ่ง เรามาร่วมเข้าจุดคือดูให้ดีเลือกให้ดีแล้วมาแสดงออกว่าเอาจริงร่วมกันไปถึงจุดที่ติดเครื่องนะครับผ่านอุปสรรคไปด้วยกันจากนั้นเราไม่ประมาทเราไปต่อเราร่วมไปต่อให้ถึงจุดที่งอกงาม อยากเจอจริงๆครับแค่นี้เองครับคือสรุปมาทั้งหมดมันเป็นแค่นี้ เข้าใจนะครับว่าจะงงๆแบบเดิมก็ได้หรือจะมาทำให้ชัดเจนเข้าจุดทันทีเข้าจุดแล้ว ลองอยู่กับมันให้นานสักพักมันจะเหมือนกับติดเครื่องได้เอง นะครับแล้วญาติอาจจะมองว่าเอ้ยอะไรไม่เห็นเข้าใจถ้าไปดูตั้งแต่11 12 13ก็ไม่ต้องอธิบายซ้ำ ถ้าไปลองมาจริงก็ไม่ต้องอธิบายซ้ำ แต่จุดสำคัญที่สุดนะครับ อยากให้ท่านพยักหน้าด้วยตนเองว่า หลังจากที่ไปลองตรงนี้อาจจะสัก1วัน หรือหลายๆวัน แล้วพยักหน้าด้วยตนเองว่าท่านไปเจอ สิ่งที่เริ่มลองแล้ว ลองวันแรกมันไม่เท่าไหร่ มันอาจจะย้อนกลับไปมีชีวิตแบบเดิมๆแต่ถ้าพลาดแล้วใจเย็นๆมาเริ่มใหม่มองเป็นเกมยาวๆท่านเชื่อมั่นว่าการลองแบบนั้นจะส่งผลดีกับตัวท่านอย่างแน่นอน ผมจะมาเฉลยว่าสิ่งที่ผมไปลองมาแล้วเนี่ยแล้วผมมาเปิดฟังทุกวันเพื่อที่จะลองได้พูดง่ายๆสารภาพอีกแล้วกันนะครับผมจดอะแต่ผมไม่ได้ไปดูที่ผมจดนะแต่ผมมาเปิดฟัง แล้วผมก็ทำได้ตามที่ผมเปิดฟังนั่นแหละนะครับ มันไม่ได้นะแต่พลาดแล้วก็มาเริ่มใหม่ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวมันก็ได้เองขอบพระคุณจริงนะครับก็ขอความกรุณานะครับไปบอกต่อวิดีโอที่11และ12นะครับไม่ต้องบอกต่อวิดีโอนี้นะครับเพราะว่าถ้าญาติไม่ดูมาตามลำดับอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ แต่ถ้าญาติได้ดูมาตามลำดับพอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บอ๋อที่อธิบายมาเยอะๆเนี่ยจริงๆแล้วเราทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างนะแต่ถ้าเราเลือกมาทำให้ชัดเจนแล้วไปเข้าจุด แล้วอดทนหน่อยนะ เคาะสนิมมันหน่อย อย่าประมาทไปถึงจุดที่งอกงาม โอเคครับแล้วทำให้เคยมันจะแบบ ทำได้นะครับเรามาร่วมกันทำมันคือรางวัลของพวกเราขอบพระคุณจริงครับ